ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ กับดิฉันจงอางคร่างสอดแจงนะคะ กับช่วงกินหรือแดกค่ะ กินหรือแดกนะคะ มื้อนี้เสนอในเมนูผัดหอยหมึกค่ะ นี่ ราดลงไปเลยนะจ๊ะ โอ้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 เฮีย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 เฮ็ดเองเด้นี่พี่น้องพวก <laughs> ยั่วบ่โอ้ยเป็นตาแซ่บบ่ มา มากินเลยจ้า เอาลืมซ้อน <laughs> บ่เป็นหยังค่ะบ่สนใจใส่มือเลยค่ะ อืม มาค่ะ กินหรือแดกค่ะ อืม ภัตตาคารเปิดมือ <laughs> ล้างเรือมือน่ะ อืมหิมะมันพี่น้อง ผัดหมึกค่ะ ผัดหมึก ผัดหมึก เฮ็ดได้สิได้ซดน้ำนี่อ๋อซ้อนก็บ่เอามาโอ้ยกระเทยปึก วันนี้ทานข้าวสวยค่ะ กินข้าวเจ้า ห้านิ้วยุ้มเอาโลด ฮ่าฮ่าฮ่า กะเพราหมึก อืม แซ่บลืมผัวนัวลืมกิ๊กจ้าเลิศกระดองหมึก เอ็น ว่าวพีช ก็เปิบมือไปเลยสิคะ กินผู้เดียวบ่เป็นหยังดอก ไผขี้เดียดก็สร้าง <laughs> มา กินหรือสแต็ก กินหรือสแต็กว่าซั่น <laughs> ตามสบายจ้า อืม คันใส่มือกินละขี้เดียด อืมบัดไปอมข้อยผู้ชายบางแน่บ่เห็นขี้เดียด <laughs> อืม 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 ข้อแข็ง อ่ะ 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 แสบมือได้ปะเนี่ย อืม ลืมซ่อน ซ่อนอยู่ใส่บุกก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 ุก ซ่อน กุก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  ไม่สดนะซ่อน อืม สดบ่ได้หูบแม่มโหลด <laughs> มา เปิบมือ หอยหมึก หอยหมึก อืม มันนัวกะว่างนี่แหละพี่น้อง นัวหม้องใดว่าติขี้มือค่ะ <laughs> โปรตีนสูง วิตามินไม่ต้องห่วง แคลเซียมที่หนึ่ง เอาสิป้อนเด้อ เอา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 อ้าปากลูก เอาเอาเอาลูกลูกลูกอ้าปากลูก ลูกเร็วๆฝากกินเร็วๆสิไปโรงเรียนเร็วๆฝากกินเร็วๆกดไลค์กดแชร์เร็วๆลูกเร็วลูก กด ซับสไครบ์ กดหัวใจรัวๆลูก เอาอืมอืมเอาเร็วๆแม่สิป้อนฝากกินแล้วก็ฝากไปโรงเรียนเร็วๆมันสิไปทันอันเคารพธงชาติลูก เอาเอา